สวัสดี พี่น้องนักตกปลาทุกคนครับ ตอนนี้ก็ มาลงเบ็ดครับท่านผู้ชม อีกเช่นเคยครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้มาครับไปทำธุระ สำหรับวันนี้ก็เอามา6คันเหมือนเดิมครับ สภาพหมายก็น้ำอาจจะขุ่นๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากฝนตกมาครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเมื่อกี้ครับ ถ้ามีช็อตดึงอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 11:30 นแล้วครับท่านผู้ชม ยังไม่มีวี่แววครับ ยังไม่เห็นสักตัวเลยครับท่านผู้ชม ไม่ได้ลง1วันก็ ปลาก็ขาดช่วงไปครับท่านผู้ชม มารอลุ้นกันต่อไปครับ บ้วนแล้วครับเมื่อกี้ ตัวเล็กครับ รอลุ้นกันต่อครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม แต้มนี้ก็นอนหลับรออยู่นานครับ เป็นปลากระมังครับ หลังจากที่นอนหลับรอครับ โอ้ นี่ครับ หนึ่งตัวปลาครับท่านผู้ชม เป็นปลากระมังนะครับ สวยครับ ผมนอนหลับ
เข้าเราเดี๋ยวไปเข้าไหมเนี่ยไปงานในเกมรัฐ มึงเรียกว่า
สำหรับตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่าย 2ครับ ก็เพิ่งจะได้1แต้มมาครับท่านผู้ชม รอลุ้นกันไปครับ เปลี่ยนเหยื่อครบทุกชุดแล้วครับ เราก็มาลุ้นกันต่อไปครับ ว่าจะมีตัวปลาขึ้นมาอีกหรือเปล่า ลุยครับ มาครับ ปลาสร้อยตัวที่สองครับท่านผู้ชม เป็นเวลาบ่าย 2 กว่าครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 จะ 4 โมงแล้วครับท่านผู้ชม เปลี่ยนเหยื่อไปหนึ่งรอบครับ นอนหลับเพลินครับท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงค่อยๆ แล้วครับ เย็นแล้วครับ ไม่มีอะไรดีขึ้น ผมก็ได้ทำการดึงไม้ตรงนี้ไปนะครับ ดึงไปมัดไว้ตรงนู้นครับ มันตัดไม่ได้ครับ ต้องไปตัดฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม ผมก็จะทำการลงเบ็ดเรียงมาแต่ฝั่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ นี่ครับ ที่ผมทำไว้ครับ สำหรับวันนี้ก็ผลงานที่ได้ก็สองตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับผลงานที่ได้ เป็นที่น่าไม่พอใจมากครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราขาดการลงเหยื่อไป 1 วันนะครับ ได้ดึงสองครั้งครับนี่ สำหรับคลิปหน้าก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชม ลาไปด้วยบรรยากาศยามเย็นครับ ที่แม่น้ำ พองโกนะครับท่านผู้ชม ไปครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม